รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน บริษัท ที พี ไอ จำกัด มหาชน เครื่องกรองน้ำ มาซูม่า ธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะดิฉันไข่มุกชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในวันนี้นะคะเป็นการต่อยอดจากเทปที่แล้วค่ะที่เราสนทนาธรรมกันเรื่องความรวยแต่หนึ่งในความรวยที่แท้จริงต้องเป็นการที่รวยอิสรภาพด้วยฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาสนทนาธรรมกันถึงหนทางที่จะไปสู่ถึงความรวยอิสรภาพว่าเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ และในช่วงสนทนาธรรมในช่วงนี้นะคะ เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ จากท่านพระเดชพระคุณ พระราชยานกวี หรือท่านปิยะโสพล มาให้สติ ให้ปัญญา และให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ กราบนมัสการท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ
อ่าขอเจริญพร
และวันนี้นะคะ คุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ เรามีนักปราชญ์ตัวน้อยนะคะ น้องมาเซลมาสนทนาธรรมกับเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ อันนี้ต่อยอดจากเทปที่แล้วนะเจ้าค่ะ ที่ท่านเจ้าคุณได้กล่าวไว้ว่า ทุกคน เป็นนักโทษนอกเรือนจำ และ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าหนทางไปสู่อิสรภาพเนี่ย คือเราต้องนั่งเรือ เหนือ คลื่นอารมณ์รักโลภโกรธหลง อันนี้มุกคิดว่ามันยากมากเลยเจ้าค่ะ เพราะว่าส่วนตัวมุกเองเนี่ย มุกรู้สึกว่ามุกเข้าใจสัจธรรมว่ามีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียด มีคนสรรเสริญก็ต้องมีคนนินทา แต่ทุกครั้งที่ได้ยินคำนินทาที่เกี่ยวกับตัวเองมาถึงตัวเอง มุกเงิบทุกครั้งเลยเจ้าค่ะ มุกรู้สึกว่ามุกดำน้ำไปกับคลื่นอารมณ์แล้วก็คลื่นความเศร้า
อืม อืม
มุกก็พยายามที่จะ นั่งสมาธิก็แบบคุกรุ่นมาก สวดมนต์แผ่เมตตาก็โกรธยังแบบคุกรุ่นอยู่ มุกอยากจะนั่งเรือเหนือน้ำบ้างเจ้าค่ะท่านเจ้าคุณมีคำแนะนำอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
อืม ได้ ถามมาเซลก่อน มีเคยมีคนชมไหมมาเซล
เคย
เคยมีคนตำหนิไหม
เคยบางที
อืม ระหว่างคนชมกับคนตำหนิชอบอันไหน
ชอบคนชม
ชอบไหมที่เขาตำหนิเรา
ไม่ชอบ
อืม เราทำอย่างไรเวลาที่คน คนเขาชมเรานี่เป็นเพราะอะไร เขาชมว่าว่ายังไง
ก็คือเก่งอะไรแบบเนี้ย
อืม แล้วเขาตำหนิเรานี่ส่วนใหญ่ตำหนิว่ายังไง
ไม่เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อย อืม
กำลังเล่นอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
กำลังเล่นอยู่ไม่สนใจทำนั่นทำนี่ไม่เรียบร้อยกระโตกกระแตกใช่ไหมกระโดดโลดเต้นใช่ไหม
อืม แต่วันนี้เรียบร้อยมากเลย
เออ น้องมาเซลเนี่ย เสียใจมากไหมเวลาเขา พูดอย่างนั้น ไม่เสียใจมากใช่ไหมแก้ไขไหม แก้ไข เขาบอกไม่เรียบร้อยเราก็แก้ไขขอโทษจริงไหม อ่า
จริง
อ่า
อืม
แต่ก็คือ ก็คือในเอ่อคำตำหนิอ่ะจะมี คำที่เราสามารถ เรียนรู้ได้
อ
อืื
ม
ม
ในคำตำหนิ
มันจะซ่อนอยู่
มันจะซ่อนสิ่งเรียนรู้เอาไว้ อืมก็ต้องขอบคุณเขานะ ที่เขาตำหนิเราชี้โทษเราใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่าเห็นไหม
เราถ้าที่เขาว่ามาเซลมาไม่เป็นความจริงอะ
อืม
มาเซลทำยังไง
อืม
ก็ ก็บอกเขาว่า ก็คือ อันนี้มันไม่ใช่ความจริง
อืม
อะไรแบบเนี้ย
อืมบอกตามเป็นจริงนะ
ใช่
อืม
อืมแล้วมาเซลยังเศร้าหรือโกรธไหมถ้าเขาพูดแล้วมันไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับมาเซล
ก็ ห้าสิบกดกดนิดนึง
อื
อืม
ม
ไม่ต้องโกรธเพราะว่ามันไม่เป็นความจริงใช่ไหมเราก็ทำหน้าที่ของเราไป
ใช่
เช่นถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยมาเซลไม่หล่อ โกรธไหม เพราะว่ามันเป็นมันมันไม่ใช่ความจริงใช่ไหม
ใช่
เออ <laughs> แต่จริงๆแล้วนี่มาเซลหล่อใช่ไหม
<laughs>
ใช่
เอ
<laughs> เออ เออกันนิดหน่อย
<laughs>
<laughs> สนุกสนุกไป
เจ้าค่ะ
อ่าน้องไข่มุกลองคิดดูนะ ว่าเวลาที่เขา อ่ามาตำหนิเรา นักเป็นนักโทษ ให้เราเขาเขาวิธีแก้ปัญหาแค่ว่า ไอ้หมอนี่เป็นนักโทษอีกแล้ว โทษแต่คนอื่น
อ๋อ
หยุดเป็นนักโทษสักทีได้ไหมพูดกับเขาเลย
อุ้ย
หยุดเป็นนักโทษสักทีได้ไหม
เหรอเจ้าคะพูดเลยเหรอเจ้าคะ
ฉันเนี่ยฉันเนี่ยออกจากคุกมานานแล้วนะ คุกขังอารมณ์ คุกขังจิตคุกทางอารมณ์เนี่ยฉันออกมานานแล้ว
<chuckles>
แต่เมื่อไร เธอจะปลดปล่อยตัวเองโซ่ตรวนทางอารมณ์ของเธอทำไมมันเยอะจังเลย หยุดเป็นนักโทษสักทีหนึ่งนักโทษในคุกเขายังออกมาเลย เออเขาพิพากษาแล้วว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นสิบปีห้าปี เขาหมด อายุความแล้ว
อืม
ได้รับอภัยโทษอภัยธรรมแล้ว แต่คุณเนี่ย ยังเป็นนักโทษเพราะเอาแต่กล่าวโทษคนอื่น กล่าวโทษกับชี้โทษไม่เหมือนกันนะ นักปราชญ์บอกว่าถ้าใครชี้โทษเรา ให้เรา ภูมิใจดีใจขอบคุณเขา
อืม
เพราะนั่นคือการบอกขุมทรัพย์ใช่ไหม อืม
อืม
คำว่าชี้โทษเนี่ยเช่นหนูไอ้ตรงนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะอันนี้ตรงนี้โอ้ยเขียนปากเขียนคิ้วแต่งตัวมันไม่เหมาะสมกับ กาลเทศะเท่าไหร่นะเออคำนี้พูดอย่างนี้ไม่เหมาะนะ
ค่ะ
พวกนี้เขาเขาชี้โทษ
ค่ะ
ให้เราแก้ไขปรับปรุงเหมือนกับเรา
ค่ะ
เข้าโรงเรียน
ค่ะ
ฝึกหัดเลยแหละอืมอันเนี้ย
ค่ะ
ทำด้วยเมตตา
เจ้าค่ะ
ทำด้วยเมตตาทำต่อหน้าชี้โทษเดี๋ยวทำต่อหน้า ทำด้วยเมตตาแล้วก็พูดกันดีๆเป็นอย่างนี้เช่นหนูประนมมืออย่างนี้มีคนก็บอกว่าไม่สวยนะถ่ายรูปออกมาเออจริงด้วย
<chuckles>
ก็ประนมมืออย่างนี้อ่ะแล้วก็แก้ไข อย่างนี้แล้วก็ชี้โทษ
อืม
แต่ถ้ากล่าวโทษกล่าวหา ไม่นะพูดลับหลังส่วนใหญ่ การพูดลับหลังส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
เขาไม่ปรารถนาดีต่อเรา และมักจะเกินความจริง
เจ้าค่ะ
ความจริงเท่านี้แต่ขยายปื๊ดออกไป
ซึ่งถ้ามันไม่จริงเราก็ต้องไม่ใส่ใจ
ไม่ต้องใส่ใจ
อื
ไม่ใส่ใจ
ม
ถ้าคนเขารักเราเขาไม่เขียนลงไปใน Instagram นะ เขาจะไม่เขียนลงไปใน
อืม
Facebook
อืมเหรอคะ
อืมถ้าคนเขาเขาเขารักเราจริงในการชี้โทษนะเขาจะไม่
อืม อืมเจ้าค่ะ
จะไม่วิพากษ์วิจารณ์เราในทางเสียลงไปสื่อสาธารณะคนดูเป็นล้านคนเขาจะไม่ทำอะไรที่เสียพูดกันภายในแก้ไขกันภายในใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
อ่า
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเรา เรามานั่งนึกดูว่าคนชี้โทษกับคนกล่าวโทษเนี่ย ต่างกันอย่างไรเอาอย่างนี้ก่อน เราถึงจะก้าวข้าม การนั่งเรือเหนือ คลื่นทะเล
คนชี้โทษท่านเจ้าคุณบอกว่าเขามาด้วยความหวังดี
มาด้วยความหวังดีมีเมตตา
แต่คนกล่าวโทษเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะนินทาแล้วก็ขยายความเมื่อกี้ท่านเจ้าคุณสอน
ใช่ อ่า ถูกต้องเลยพูดลับหลัง
พูดลับหลังไม่ได้พูดต่อหน้า
อืม แล้วแล้วก็ไม่มีเมตตาต่อเราต้องการทำร้ายเรา
ไม่ อื
คนมันถึงต้องฟ้องร้องกันไงดูหมิ่นกันเกลียดชังกันขึ้นโรงขึ้นศาลเต็มไปหมด
ม
แล้วก็เข้าคุกเข้าตาราง
ค่ะ
เต็มไปหมดเข้าคุกตารางไงที่นี่มา คุกทางอารมณ์นะที่หลวงพ่อพูดเนี่ย คุกทางอารมณ์มันยิ่งใหญ่มาก
<chuckles> ไม่หาทางออกไม่เจอด้วยใช่ไหมคะ
เออหาทางออกไม่เจอนอนหลับไปก็โอ้นี่ฉันนอนหลับพร้อมกับความโกรธเกลียด
นอก
คุยกันจับกลุ่มคุยกันใช่ฮะ
และการโทษคนอื่นอืม
ก็คุยแต่เรื่องเดียว ไม่คุยเรื่องอื่นคุยแต่คนนั้นว่าอย่างนั้นอย่างนี้คนนี้ว่าฉันอย่างนั้น
ค่ะแสดงว่า
ไม่ก้าวหน้า
เวลาเกิดอะไรขึ้นบางอย่างมีอะไรมากระทบอารมณ์เราให้เรา หยุดและพิจารณาว่าเขาอะกำลังกล่าวโทษหรือเขากำลังหรืออันนี้เป็นการ ให้โทษ ใช่ไหมเจ้าคะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วถ้ามันจริงเราก็ปรับปรุงแต่ถ้ามันไม่จริง
อืม
เราก็ปล่อยวางแล้วเราก็ไม่ต้องสนใจเพราะว่าคนคนนั้นไม่ได้ดีสำหรับชีวิตของเรา
อืม แน่นอน ทีนี้มันมีปัญหาว่า ไม่จริง แต่เขาทำให้มันเป็นจริง
โห
อ่ามีนะ สร้างเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายเรา จากเรื่องไม่เป็นจริงเนี่ยทำจนกระทั่งน่ากลัวเลยเราเนี่ยเป็นพ่อมดหมอผีไปเลย มันมีคนประเภทอย่างเนี้ย จนกระทั่งเสียคนอันนี้ผลทางด้านจิตวิทยาเนี่ยมีผลเสียเพราะฉะนั้น เขาจึงเรียกกันว่าสร้างภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์องค์กร ภาพลักษณ์ของส่วนตัวบุคคล
อืม
เช่น ชอบ ชอบให้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องสร้างภาพว่าอองค์กรนี้ มี ซี เอส อาร์ ในการปลูกป่าปลูกต้นไม้ ทำถังน้ำแทงน้ำ บริจาคโรงเรียนต่างๆสร้างห้องสมุดสร้าง ศาลาการเปรียญภาพลักษณ์ขององค์กรเนี่ย บางทีภาพภาพเดียวอาจจะใช้ได้ ทั้งปีเลยอาจจะใช้ใช้ได้ทั้งชีวิตเลย ภาพลักษณ์ส่วนบุคคลก็เช่นเดียวกันภาพลักษณ์ของคนคนนี้เป็นอย่างไร ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญมาก
และตอนที่ท่านเจ้าคุณบอกว่าหนทางสู่อิสรภาพที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยก็คืออยู่เหนือรักโลภโกรธหลง
อืม อืม
แล้วทุกๆวันเนี่ยมันเกิดอารมณ์แปรปรวนได้ตลอดเวลานอกเหนือจากการกล่าวโทษและการให้โทษ มันก็มีเนี่ยค่ะการเบียดเบียนต่างๆที่มันไม่ยุติธรรมที่เกิดเข้ามาในชีวิตเรา
อืมอืม
เมื่อเกิดเหตุพวกนี้ค่ะ แน่นอนว่ามันจะมีโกรธเกลียด
อืม
มีการกล่าวโทษที่เรากับเขา กล่าวกัน ฉะนั้น เราจะ มองความหมายของสถานการณ์ที่เราโดนโดนเบียดเบียนให้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
ทุกวันนี้
ที่ทำให้เราลอยเหนือ
ใช่ฮะ
เหนืออารมณ์
ใช่ฮะทุกวันนี้มันมี เครื่องมือในการกล่าวโทษกันเยอะมากผ่านสื่อ ผ่านทีวีผ่านมือถือผ่าน Facebook Instagram ผ่านผ่านเลนผ่านอะไรเนี่ยจริงบ้างไม่จริงบ้าง จนกระทั่งคนไม่รู้ว่าจริงคืออะไร และไม่จริงคืออะไร และคนที่รู้ความจริงก็ไม่ออกมาพูดความจริง
โอ้โห ใช่เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้หาคนยอมรับว่าตัวเองผิดนี่ยากมาก
อืม
เป็นยังไงลุงพล กรณีลุงพลยาวเหยียด
งงงงมากเลยค่ะ
เป็นซีรีส์เลย ยอมรับหรือไม่ยอมรับจริงหรือไม่จริง ไม่มีคนรู้ว่าคืออะไร ต้องบนบานศาลกล่าว <laughs> ต้องสาบาน ต้องไปตรวจอะไรมากมาย ที่จริง ดี เอ็น เอ ของจิตคืออารมณ์ของมนุษย์เนี่ยสำคัญที่สุด ไม่ต้องไปตรวจเส้นผม ดี เอ็น เอ อะไรหรอก เพราะฉะนั้นเส้นทางสู่อิสรภาพเนี่ย
อืม
ก็มีความรู้สึกที่ตรงกันกับทุกคนว่า หนึ่ง จะต้องยอมรับความจริงให้ได้ สอง เมื่อยอมรับแล้ว อะไรที่คนอื่นเขาตำหนิเราแก้ไขซะ สอง สาม มือของเราเนี่ยชี้ออกไปที่คนอื่น กับชี้เข้ามาหาตัวเองเนี่ย อย่าคืออย่าลืมว่าชี้เข้าหาตัวเองมากกว่านะ <laughs> ใช่ ชี้คนอื่นอีกหนึ่ง
เธอทำฉันแบบนี้
เออ
แต่ที่จริงแล้วฉันทำตัวเองเหรอคะ
เออ เออ สามนิ้วเออ <laughs> ใช่ไหมฮะ
สามนิ้ว เราก็ต้องมาหาเหตุที่ตัวเองใช่ไหมคะ
เออฮะใช่ฮะ เออ
ว่าทำไมเหตุนี้ถึงเกิดขึ้น
อืมสามเท่าเลยนะ ตรวจสอบตัวเองสามเท่า
แทนที่จะกล่าวโทษเพราะว่าเมื่อเรากล่าวโทษเนี่ยเราให้ความรับผิดชอบของสถานการณ์ที่มันเราคิดว่ามันไม่ยุติธรรมให้กับเขาเธอผิดเธอไม่ดีเธอทำอย่างนี้ได้ยังไง
อืม อืม ใช่ฮะ เออ
แต่ว่าถ้าเมื่อเราเนี่ยหันมามองที่ตัวเราที่ท่านเจ้าคุณบอกสามนิ้ว
อืมฮึ
เรามาสร้างความรับผิดชอบกับตัวเอง
อืม
ยังไงเจ้าคะ
ก็หมายถึงว่าเราจะต้องเตือนตัวเอง เตือนเราแก้ไขที่เราใช่ไหม
ใช่
เออ เคยถูกตำหนิเรื่องอะไร แก้ไขยังไง น้องมาเซลเนี่ยแก้ไขตัวเองยังไง ทำไมถึงเก่ง อ่ะ เอางี้ก็แล้วกัน ทำไมถึงเก่ง พัฒนายังไง พัฒนาตัวเองเนี่ย ความคิด ความอ่าน อ่านหนังสือหนังหา ดูการ์ตูน หรือว่าเรียนหนังสืออย่างไรถึงเก่งขนาดนี้ คุณยายสอนอะไร
คือคือมันก็คิดเองทำเอง
อืม คิดเองทำเอง เป็นสติปัญญา
ใช่
อืม อ่าน อ่านแล้วก็คิด วินิจฉัยเองนะ
ใช่
คล่องแคล่วว่องไว ร่างกายแข็งแรงด้วยนะนี่ แข็งแรงมาก ปีน สูงขนาดไหนก็ปีนได้ นี่เขาคิดเองทำเองทุกอย่าง การพึ่งพาอาศัยตัวเองเนี่ย ทานข้าวเองไหม
มันเข้าเอง
เออ อาบน้ำเอง
ใช่
ทำอะไรเองมั่ง
อาบน้ำกินข้าวจัดของ
จัดของด้วย ใส่รองเท้า
เรียนเอง
ฮะ เรียนเอง
ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าเป็น
เดินเอง หายใจเอง
<laughs> หายใจเอง <laughs> แน่นอนละครับ หายใจเองเลย อะไรอีก
แล้วก็มีทำงานบ้านเอง
อืม
อันที่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ที่เราจำเป็นจะต้องมาคุยกัน
เจ้าค่ะ
ว่าอิสรภาพของมนุษย์เนี่ยก็คือการที่เราได้ทำอะไรเอง ด้วยตัวเราเอง เช่นได้เดินข้ามถนนเอง
โห
อิสรภาพไหม
อิสรภาพเจ้าค่ะคือเมื่อกี้สอด
อ่าแต่ถ้าเรามีนั่งรถเข็น นั่งวีลแชร์หรือมีคนเข็นหมดอิสรภาพแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ฉะนั้นเป็นเคล็ดลับสำคัญมากของน้องมาเซลที่บอกว่าคิดเองทำเอง แล้วก็ไปเองลุยเอง
เจ้าค่ะ
ทำได้
เจ้าค่ะ
มนุษย์ทั้งหมดเลยที่เราเห็นทุกวันนี้ถ้าใครถ้าใครต้องพึ่งพาอาศัยเครื่องคิดเลขนะหมดอิสรภาพแล้วนะต้องอาศัยนั่นอาศัยนี่สารพัดอย่างเนี่ยหมดอิสรภาพแล้วแต่ถ้าเราคิดของเราด้วยตัวเราเองอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่มันเป็นตัวของเราจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่มีสิ่งอื่นเครื่องทุ่นแรงเนี่ยนะเราจะอยู่ได้ไหมถ้าเราอยู่ไม่ได้เลยเนี่ยอิสรภาพของเราหายไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างขึ้นอยู่กับว่าเราไปขึ้นเอาชีวิตไปฝากไว้กับอะไรบ้าง
อืม เมื่อกี้ที่เราคุยกันไว้เรื่องการกล่าวโทษ ท่านเจ้าคุณบอกว่าเวลาเรากล่าวโทษเนี่ย หนึ่งนิ้วชี้ไปที่เขา แต่สามนิ้วคุณผู้ชมคะ
อืม ชี้มาที่เรา
ชี้กลับมาที่เรา แสดงว่าเราเมื่อกี้มุกเข้าใจในสิ่งที่ท่านเจ้าคุณสอนว่าเวลาเรากล่าวโทษเนี่ย เราให้ความรับผิดชอบของความไม่ยุติธรรมในสถานการณ์นั้นๆน่ะไปอยู่ที่เขา เธอไม่ดี เธอทำอย่างนี้ได้ไง มันไม่ใช่ มันไม่ยุติธรรม แต่เมื่อกี้ที่น้องมาเซลบอกว่า ผมทำทุกอย่างเอง ท่านเจ้าคุณบอกว่าให้เรียนรู้กับสิ่งที่เด็กคิด ก็คือว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะออกจากความไม่ยุติธรรม หรือว่า
ไม่ต้องกล่าวโทษใคร
สถานการณ์ คลื่นน้ำ ให้เราหนึ่งไม่ต้องกล่าวโทษใคร และสองเก็บนิ้วชี้
เก็บนิ้วชี้เก็บนิ้วชี้
สองเมื่อกี้ท่านเจ้าคุณสอนให้เราสร้างภูมิคุ้มกันคือปกป้องตัวเอง ว่าเราต้องคิดว่าเราจะทำอะไรให้สถานการณ์แบบนี้มันไม่เกิดขึ้นอีก
อืม
ท่านเจ้าคุณบอกในรายละเอียดในการถามน้องมาเซล แล้วก็รายละเอียดในการที่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเราไม่มีถ้าเราไปเอาชีวิตไปฝากกับคนอื่น โทษคนนั้นโทษคนนี้ อิสรภาพของเราก็เหลือน้อยลง เพราะเราไม่ได้ทำด้วยตัวเอง อันนี้ลึกซึ้งมากเลยนะคะคุณผู้ชม
อืม
คือมุกอะบางหลักบางครั้งมุกคิดว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิต มันไม่แฟร์ แล้วมันไม่ยุติธรรม แล้วมันไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่ลืมถามตัวเองว่าแล้วฉันเนี่ยทำอะไรบ้างให้สถานการณ์พวกนี้ไม่เกิดขึ้นได้อีก
อืม
มีอยู่ช่วงหนึ่งเจ้าค่ะมุกไปซื้อของที่เซเว่นแล้วมันก็มีคนจีน
อืม
<laughs> ยืนยืนว่า เด็กเซเว่นอยู่ มุกรู้สึกว่าเธอทำอย่างนี้ได้ยังไง เธอเป็นคนไม่มีมารยาท เธอดูถูกคนไทย มุกกล่าวโทษในใจเขา ซึ่งมุกหลังจากฟังท่านเจ้าคุณวันนี้ มุกคิดว่าถ้ามีสถานการณ์แบบนี้อีก มุกจะยืนขึ้นมาและบอกกับคนจีนคนนั้นว่า ใจเย็นๆ
เออใจเย็นๆให้สติกันหน่อยหนึ่ง <laughs>
เพื่อให้ทุกคนได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เพราะว่ามุกเป็นคนหนึ่งที่
เออตั้งสติก่อน
ที่รู้สึกว่าความยุติธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับชีวิตค่ะ
ใช่อืม
โอ้ยวันนี้ได้ข้อคิดเยอะเลยเจ้าค่ะ ท่านเจ้าคุณกราบนมัสการท่านเจ้าคุณสำหรับคำแนะนำ
อ่าขอเจริญพร อ่า
ให้เราไปสู่อิสรภาพของอารมณ์กันทุกคนค่ะ
อ่า
ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ชีวิตนี้แม้มีน้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตนี้ คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยไปแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญนัก พึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้
สนับสนุนโดย นครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
สำหรับช่วงธรรมะชิวๆในวันนี้นะคะคำถามจากทางบ้านจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
คำว่าสมาธิเมื่อเรานั่งแล้ว มันรู้สึกง่วงต้องทำอย่างไรอ้าวเวลาเราทำงานมาอาจจะเหนื่อยก็ได้เวลาเหนื่อยไปนั่งสมาธิมันก็ง่วงสิหรืออีกอย่างหนึ่งคือว่าใจของเราเนี่ยมันเกิด อิ่มอิ่มอะไรอิ่มอารมณ์มากมายแล้วมันก็เลยง่วงเวลานั่งสมาธิจิตมันจะเป็นสมาธิมันจะเข้าภวังค์อ่ะเมื่อเรานั่งอ่านหนังสือนั่งไปนั่งไปเข้าภวังค์อยู่เรื่อยนั่นแสดงว่ามันไม่อยากจะ พูดอะไรต่อไปแล้ว เหมือนคน นั่งคุยกันพอนั่งคุยไปสักพักมันจะง่วงอยู่เรื่อยอันนี้ก็คือว่ามันอยากจะพักผ่อน เช่นเดียวกันกับบุคคลผู้ทำสมาธิพอทำสมาธิสักพักหนึ่งมีพลังจิตมันใกล้ที่ ง่วงไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำสมาธิหนึ่งร่างกายอ่อนอ่อนแออ่อนเพลียเวลานั่งสมาธิก็หลับได้สองจิตเมื่อมันเกิดอาการล้าเกิดอาการอ่อนเพลียเวลานั่งสมาธิมันก็สงบง่ายพอสงบปั๊บมันจะเข้าสมาเข้าภวังค์ทันทีอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาทำสมาธิมันขาดสติพอขาดสติปั๊บก็จิตก็เข้าภวังค์ทันทีมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาทำสมาธิที่บอกว่าเกิดอาการง่วงนอนก็เพราะว่าหนึ่งขาดสติสติไม่มีพลังถ้าหากว่าสติมีพลังมันก็ควบคุมใจได้เมื่อควบคุมใจได้ใจก็จะไม่ง่วงจะไม่เข้าภวังค์ง่ายก็เป็นอย่างนี้แหละ
คำถามประจำสัปดาห์ของเราในวันนี้นั่นก็คือ การขโมยของเป็นการผิดศีลข้อใด ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบนะคะ สามารถส่งคำตอบกันเข้ามาได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าทางเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากท่านปิยะโสภณมอบให้ค่ะ สรุปใจความสำคัญของช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหนทางสู่อิสรภาพ การที่เราไม่ให้โซ่ตรวนทางอารมณ์ยึดเหนี่ยวเราไว้ หยุดกล่าวโทษคนอื่น และหันมาดูตัวเองนะคะว่าเราสามารถปลดโซ่ตรวนอารมณ์เหล่านั้นได้อย่างไรบ้างค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราผ่านทาง Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญา หรือทาง YouTube wat praram9 เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ไข่มุกก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ